เป็นพระปิด
ไปส่องดูเนื้อกัน
ตาหลักแสนอีกรุ่นครับที่นักสะสมตามเก็บแล้วดูง่ายสุดๆอ่า
นะครับนี่เลยครับนักสะสมอีกหนึ่งท่านพี่มานะชัย
อ่า
วันนี้ โอ้โหนี่ เจอองค์นี้ไม่ซื้อ เขาเอาพระมาขายผมนะไอองค์ที่เขาอยากขายอะเราเรามีเยอะแล้ว
อืม
อ่าแต่องค์นี้เจอปุ๊บ ต้องกระชากออกจากคอเลยขอครีมหน่อยดู น่าสนใจมาก ที่ไหนเอ่ย
ที่ไหนครับพี่องค์นี้
กล้องชัดเจนไหม
ที่ไหนครับพี่องค์นี้
ของตาของตะเคียนเลยใช่ปะ
นี่
นี่
ต้องเซียนคนที่เล่นพระ แบบ สิบปีขึ้นไปอ่ะจึงอาจจะยังทันได้เห็นอยู่
พี่ภูมินบอกว่าชอบดูใน YouTube ย้อนหลังภาพชัดเจนกว่า
ขอบคุณครับ
<laughs> วังหน้า เนื้อเหมือนคลองตะเคียนเลย เหมือนปิดตาพิชัย ปิดตาวังหน้าพี่ธีรพงศ์
อ่าวังหน้าคือที่ไหนล่ะ นี่
พี่เขาบอกว่าซุปเปอร์บอลล่นไปแล้ว
อ่า
ตะวันฉายซุปเปอร์บอล ชนะซุปเปอร์บอลยังแขวนสมเด็จบนเวทีเลยครับพี่ทอง
อ้าว
โอ้โห
ปิดตาปิดตาวิชัย
เนี่ยแหละครับ
สุดยอด
กูคงตะเคียนเนี่ย
อ่า ปิดตาคลองตะเคียน
อันนี้คือปิดตาพิชัย
อืม โอ้โห
นี่ นะครับเขาบอกว่าตอนนั้นวังหน้าสร้าง บางคนก็งง นะครับ
วังหน้านี่คือคน
คือวังหน้าเนี่ยองค์รัชทายาทที่จะขึ้นมาเป็น
คนที่จะเป็นกษัตริย์ อ่า กษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ในการต่อไป
อ่านั่นแหละครับก็จะให้ไปอยู่วังหน้า
อืม
แล้วมันดูสิ่งกันหน้าไง
ปิดตาพิชัยกุคลองตะเคียนอ่าแพงสุดในกรุอ่าโอ้โห
นะ
นี่แล้วสองหน้า แบบนี้แหละครับ นะผมจะยกพูดให้เข้าถึงพระเครื่องแบบนี้ว่าพระแบบนี้เป็นพระที่พุทธคุณสูง มูลค่าสูงตามพุทธคุณที่สูง และคนที่อยากได้ เมื่อเขาเจอพระแบบนี้จะมีคน ซื้อทันทีถ้าคุณเอาไปขาย อ่าคนยังนั่งสงสัยแบบนี้เล่นจริงไหมมีคนซื้อหรือเปล่าคือต้องบอกว่าพระแบบเนี้ย มีคนรอซื้อตลอดเวลา เวลาคุณเอาไปวางสนามในสนามไม่เห็นมีใครซื้อเลยก็นั่นอีกเกรดหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเซียนที่เขามีเป็นเซียนจริงๆอ่ะ ที่เขาดูพระแบบนี้เป็นมาถึงอ่ะ
อืม
พระแบบนี้มักจะหลุดให้เซียนแล้วเซียนก็เอาไปขายเซียนในราคาแพงๆเซียนจึงรวย เซียนพระ เขารวยเพราะว่าเซียนในสนามเนี่ย ไม่ได้มีลูกค้าในมือ ถูกป่ะ
อืม
อ่าไม่รู้จะซื้อไปขายใคร อ่าแต่ถ้าเป็นเซียนจะเรียกเซียนใหญ่ก็ได้
อืม
อ่าเซียนเหล่านั้นน่ะ ถ้าเจอพระแบบเนี้ย เขาจะรีบซื้อและเขาก็จะเอาไปขายเสีย พระแบบนี้เป็นพระที่เสียต้องการเสียไม่เดินลงมาซื้อ พระแบบพระตลาดเปล่าเสียจะหาแต่พระพุทธคุณแสงสูงสูง
อืม เก่าสุดครับอยากกับพระคงดำเล
อ่า ไม่ต้องแปลกใจพระธรรมิกทำไมถึงไม่ค่อยเห็นการซื้อขายเพราะพระแบบ
ย
พระตลาดทั่วไปอ่ะ
อืม
คือคนในระดับที่ สะสมเริ่มสะสมเล่นกัน
อืม ใช่
อ่าต่างจากคนในระดับเสี่ยหรือระดับสูงสูงที่เขามีตีตังเยอะๆเขาจะหาพระที่พุทธคุณสูงสูงเนี่ยไปใช้
อืม
ดังนั้นพระแบบนี้ นะแนะนำถ้าเกิดคุณมีให้คุณเอาไปขาย นะครับให้กับเซียน นี่ที่มีชื่อเสียง ซึ่งชื่อเสียงที่มีนั้นย้อนกลับไปดูซิว่าเขาเล่นพระมากี่สิบปี ถือไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ถ้าคุณเอาพระแบบนี้ไปตามสนามพระเครื่องในสนามพระเครื่องอาจจะไม่มีใครดูเป็นก็ได้
อืม อ่า โอ้โห
นี่อันนี้เป็นพระ
สวัสดีพี่เพชรด้วยนะครับสวัสดีครับพี่
พี่เพชรใช่ไหมอ่า
อ่า
อันนี้เป็นพระตั้งแต่สมัยนู้น นะ อยุธยาน
โอ้โห สวยจัง
พระแบบนี้เป็นพระจริงๆอ่ะพระแบบนี้นะ ส่วนมากจะเจอในกลุ่ม แต่ด้วยความที่ไม่เข้าใจ ประวัติศาสตร์การสร้างพระแบบนี้ ทำให้เซียนพระหลายคนอ่ะ ไม่รู้คุณค่า
อืมโหนี้สุดยอด กษัตริย์สร้างครับพระแบบนี้
นะพระแบบนี้จริงๆนะ
บุทองแท้
มีคุณค่าเนี่ยไม่ได้ต่างจาก พระล่วง
อืม
ลางปืน
อืม
ไม่ได้ต่างจากพระ หูยาน
อืม
เลยผมจะบอกให้ พระแบบนี้นะ เป็นพระที่เขาทำด้วยว่าน ตำราว่านแบบนี้นะ ก็คือต้นตำราของว่านเนี่ยเนื้อยาจินดามณีเนี่ย
อืม
นะครับ นี่ซึ่งพระแบบนี้ จะเจอในกรุ แล้วทองคำเนี่ยเป็นทองคำแท้
สำนักป่าแก้วอยุธยาชัดเจน
ใช่ไหม
อ่า
พระแบบนี้มีคุณค่าจะตาย
เทียบเคียงกับขุนแผนบ้านกลางได้สบายๆครับแบบนี้
เพราะเนื้อแบบนี้ก็จะเหมือนเนื้อที่อยู่ในพระชัยบุเงินอยุธยา
อ่าใช่
อันนี้บุทองต้องสำคัญกว่า
สำคัญกว่าอืม
เห็นไหมครับ
มีในพิพิธภัณฑ์สามพญาครับแบบนี้
อ่าพิพิธภัณฑ์สามพญา
อ่า
ขอบคุณมากๆครับ ใช่คือสำหรับผมอะเพราะผมอะ
สำคัญ
ชอบศึกษาประวัติพระ
สำคัญ
แล้วพระแบบนี้เวลาคุณใช้นะ
อืม
โห พุทธคุณสูง
อืม
ถ้าคุณไปถามคนไม่รู้อ่ะเขาก็บอกว่าไม่รู้ จริงๆมันพระพุทธคุณสูงครับ อันนี้ไฮไลท์วันนี้
อืมพี่วราพลบอกว่าว่านหน้าทองมีตั้งแต่กุกำแพงและอยุธยาครับ
ถูกครับแล้วคุณคิดสิว่าเนื้อทองคำเนี่ยต้องมีไม่กี่องค์ในกุ สำคัญที่สุด
พี่ประนดบอกว่ามีหลวงพ่ออุตมะมาแบ่งไหมครับวันนี้
โอ้นี่ เดี๋ยวสักวันจะจัดเล่าให้ รู้แบบกระจ่างแจ้ง
เต็ม
อ่ะเอาองค์นี้เป็นองค์แรกดีกว่า
องค์นี้องค์แรกนะพี่อ่า
ใครที่อยากจะหาพระพุทธคุณสูงๆจริงๆอะนะ หลังจากวันนี้ผมพูดเรื่องพระ บุทอง เนี่ยเนื้อว่านบุทองไปแล้วเนี่ยนะ ผมเอาว่าต้องแพงกว่าตะกั่วจริงๆแล้วอะ แต่คนอะไม่รู้เพราะแบบนี้มีน้อยในกุอะ นี่นะ ใครที่ถ้าได้แขวนพระองค์นี้แล้วจะดียังไง อันนี้คือยอดนะ ยอดสุดยอดของพระที่อยู่ในกรุ เพราะทองคำสมัยก่อนนี้นะ โห จะใช้ทองคำทำพระเครื่องแล้วใส่ไว้ในกูเนี่ย
โอ้โหพี่ไม่ธรรมดา
มันน้อยมาก
อืม
เลี่ยมทองแขวนไปได้เลยบางทีเอาแขวนแล้วคนไม่รู้ว่าพระอะไร ทุกวันนี้รู้แล้วนี่คือพระกุบุทอง
ว่านอายุหน้าทองเป็นร้อยปีสองนาทีครับอาจารย์พี่ทวีก็เก่งประวัติศาสตร์ไม่แพ้ใคร รอคำว่าเริ่มสักครู่สมัยก่อนทองคำถือว่าหายากและแพงมาก มาแล้วครับหนึ่งหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
พระแบบเนี้ยอยู่ในกุตั้งแต่กุกำแพงแล้วมีน้อยเพราะทองคำแท้ที่เอามาสร้างพระเนี่ยในสมัยก่อนจะสร้างได้กี่องค์แล้วเขาจะใส่ไว้บนยอด นี่ฮะ
มาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทแล้วพี่อริยะบอกว่าพระลีลาเนื้อว่านหน้าทอง มีพ่ออุตมะเปล่าครับวันนี้ผมได้ฟังเรื่องราวจากคนไทยเชื้อสายจีนในตลาดเล่าประสบการณ์ให้ฟังปาฏิหาริย์มากมายพี่ณเดชน์บันโป่งรอพระศรีอานครับได้ครับพี่สุทินมาที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้าย
เป็นพระที่นิยมมานานนะแต่ว่าหายาก
มาที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้าย
แล้วไม่ค่อยเจอ ให้รู้ไว้เลยว่าพระอยู่ในกุนะถ้ามีอะไรที่เป็นทองคำอันนั้นคือพุทธคุณสูงสุดในกุ
แล้วส่วนมากจะเสียหายหรือว่า เสียหายเหลือไม่กี่องค์
อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทแล้ว
นี่แหละครับ เมื่อก่อนไม่รู้แล้วเมื่อคนรู้แล้วนะ คนที่อยากจะหาแบบเนี้ยผมจึงพูดไงว่าอะไรที่ทำจากทองคำและทำจากว่านเนี่ย ราคาเนี่ย ในคุณค่าพุทธคุณไม่ได้ไม่ได้ด้อยกว่าพระล่วงนางปืนไม่ได้ด้อยกว่าพระผงสุพรรณหรือนางพญา
มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่สาคร
เพราะแบบนั้นน่ะ
มาที่พี่สาครนะครับ
คือดินผสมว่าน แต่แบบนี้ว่านล้วนๆกับทองคำ
อันนี้คิดว่ามองดีพีมิขนุนเลยเนี่ย
โอ้โห อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายน้องแจ๋บอกทองนะจะเกินแล้ว
ลีลาเนี่ย
นะ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทราคาสุดท้า
ถ้าใคร แล้วแบบนี้นะต่อไปคนรู้นะ
ย
นะแล้วหาไม่มีด้วยพุทธคุณแบบนี้ยอดเป็นเลิศ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทราคาสุดท้ายล้ำค่าส่งคุณค่าน่าสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทแล้ว อยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยบาทที่พี่ป้าป้าโจ๊ก
น่าเสียดายนะผมบอกเลย
มาที่พี่ป้าป้าโจ๊กหมื่นหกสองร้อยราคาสุดท้าย
ผมบอกนะเป็นพระที่นะน่าเสียดายน่าเสียดายในคุณค่าในการที่ใส่วันนี้ แต่ผมเชื่อว่าต่อไปคนจะต้องรู้ พระผงสุพรรณพระนางพญาราคาเป็นล้าน ดินผสมว่าน
ปิดไปที่พี่ป้าป้าโจ๊กนะครับหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยบาท
นะดินผสมว่านแต่พระแบบนี้คือว่านล้วนระบุทอง
อ้วน รอพระสี่อานครับครับพี่สักครู่พี่ชาย
อ่าเห็นไหม วันเนี้ยพอเราไม่รู้ประวัติศาสตร์เราก็ให้ความสำคัญกับ เขาเรียกนะคำพูด ของคนที่ไม่รู้แล้วบอกว่าพระแบบเนี้ย ไม่รู้คืออะไร รู้ได้ แล้วเนี่ยคือพิมพ์ลีลาเม็ดขนุนเลย
อืมใช่
เนี่ยใช่ไหมครับพี่วราพล พิมพ์ลีลาเม็ดขนุนเลย
อืม ชัดเจนครับแบบนี้ อืม
นี่ แล้วแบบเนี้ยนะเห็นป่ะอย่างอื่นคือดินผสมว่านอันเนี้ยว่านล้วนๆ แล้ว นะ หุ้มด้วยแผ่นทอง
พระสี่อันลงมา โอ้โห
รายการต่อไปที่คนเรียกร้องกันมา
สวัสดีพี่ป้าป่าโจ๊กครับ
คือ นะสวัสดีพี่ประสานพี่ป่าโจ๊กด้วยเหรียญพระศรีอานวัดไล ซึ่งต้องบอกว่าความสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แล้วเป็นปีสองสี่หกเจ็ด
อืม
ซึ่งสร้างน้อยพบน้อยกว่าสองสี่หกแปด
โอ้โห
นี่ใครใครนะขาม้าขาไข่ข้าใครช้างขาขานี่ นะคำยุคพ่อขุนรามใครใครสะสมเหรียญสะสมใครใครสะสมเครื่องรางสะสม นะครับ
เจอหกแปดยี่สิบองค์ยังไม่เจอหกเจ็ดหนึ่งองค์เลยครับหายากจริงแบบที่อาจารย์บอก
หายากจริงครับ เหรียญนี้เคยลงในคอลัมน์รอบด้านวงการพระด้วยนะเป็นพระยอดนิยมมัน
อ่า
คือเหรียญเนี้ยลงทุกด้านแหละครับแต่ปีหกเจ็ดอ่ะ ไม่ค่อยเจอแล้วสภาพที่จะเหลือเต็มสมบูรณ์แบบนี้ยิ่งยาก วันนี้ยังทำงานอยู่เลยครับตั้งใจไหมกำลังใจ ขอบคุณมากๆพี่ๆทุกท่านถ้าพร้อมแล้วป้าให้กำลังใจพี่ณัฐวุฒิที่ทำงานอยู่ด้วย
อืม ใช่ครับพี่วราพล อ่าองค์นี้กำแพงครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับพี่พิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรกสองหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
เวลาเดินเรียบร้อยครับ
สร้างของปูเอี่ยม มาที่สองหมื่นบาทครับเปิดแรกครับพิธีเสกปลุกเสกยิ่งใหญ่มากอยู่ที่สองหมื่นบาทครับเปิดแรก พระกำแพงว่านหน้าทอง พบพิมพ์เปิดโลกพิมพ์ลีลา พบเป็นพิมพ์ลีลาเมขนุนพิมพ์กำแพงภูจีบพิมพ์สุมกอก็มีพี่อาริยะ
ขอบคุณมากๆครับ
มาที่สองหมื่นบาทมาที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายแท้ดูโคตรง่าย
ตอนที่สำคัญก็ไล่เต็มเหรียญเลย
เปียอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้ราคา
สมัยก่อนก็บอกว่าหกเจ็ดรุ่นแรกเหรียญนี่แพงนะครับ
แพงแพง
ไม่ต้องไปจ่ายเงินเป็นสิบล้านเพื่อซื้อเพราะกลัน อยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทแล้วผิวเดิมดูง่ายมากๆครับน้องแชร์เมืองกาญ
แล้วบอกว่าผิวเต็มเปี้ยแบบนี้ไม่ง่ายที่จะเจอครับ
อยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
โห ถ้าเหรียญพระศรีอานปีหกเจ็ดอันนี้ยังซื้อหกแปดไม่ได้เลย แล้วสภาพสวยแบบนี้บ้าบอคอระฆังแล้วไง นะฮะ
หกเจ็ดหายากและแพงที่สุดอ่าทองก็สองหมื่นห้าแล้ว มาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทแล้วกระไหลเก้าทองเดิมแบบต้องแบบนี้มาที่สองหมื่นแปดพันบาทครับ
รับไม่ได้ ไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
โอ้ยไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยนะพี่อยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทแล้วราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ โอ้โห มาที่สามหมื่นบาทแล้วมาที่สามหมื่นเก้าร้อยบาทมาที่สามหมื่นเก้าร้อยบาทมาที่สามหมื่นร้อยบาท
ถ้าเหรียญนี้ราคานี้นะเหรียญยังไม่ได้ครึ่งเหรียญเลยแล้วจะหาเหรียญนะภาษีอานปีหกเจ็ดแล้วกระไหลเต็มแบบนี้
มาที่สามหมื่นหนึ่งพันบาทมาที่สามหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทที่พี่มานะชัย
เหรียญเนี้ยนะ
มาที่พี่มานะชัย
ไม่ต้องพูดถึงทองทองแทบจะแถมฟรีทองไม่ได้มีคุณค่าเท่าเหรียญเลยเหรียญเนี้ย
โอ้พี่ จริงอยู่ที่สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทที่พี่มานะชัยครับราคาสุดท้ายรอครับว่าปิด ปิดไปที่พี่มานะชัยนะครับสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท
โอ้นี่ฮะ
อ้วนปาดร้อยเดียวโอ้สุดๆครับพี่มานะชัยอ่า
ร้อยเดียว โหต้องบอกว่า
ทองก็เป็นหมื่นเลยนะถ้าเหรียญไม่แพงเลยพี่
นี่ฮะ แสดงว่าวันนี้สัญญาณดีเลยเยอะนะ
ดีเลยพี่
จริงๆพี่วราพล ไลฟ์เนี้ยตัดลงคลิปนะครับหกเจ็ดเนี่ยสมัยก่อนเล่นเป็นรุ่นแรก หลักแสน แล้วเขาก็น่าจะยังเชื่อว่าหกเจ็ดนะรุ่นแรก สำหรับผมอะ เชื่อว่ารุ่นแรกคือหกหก แต่หกหกอะ หายาก
โอ้พี่ๆอยากได้ปิดตาวังนะ
ก็ไม่มีหกหกไงคนก็เลยคิดว่าหกเจ็ดรุ่นแรกไง
ครับ อ่า
เราเจอแต่หกแปด
เนี่ยหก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 เจ็ดหกแปด
แต่หกหกไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอมีนี่เลยหกศูนย์
แล้วก็
เพราะว่าเหรียญหกหกอ่ะเป็นเหรียญหลัง พ่อกล่อม
อืม
นะมาดูสิลูก อาโจนี่เขาชอบนะเขาอยู่กับผมก็จะหาข้อมูลไปเรื่อย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยขนาดเขาเรียงมาใน Facebook ใช่ไหม หก หกเจ็ด อ่าหกเจ็ดหกแปดหกแปดหกแปด นี่ อันนี้หกศูนย์เหรอ
อืม
ปิดตาวังหน้าไปยังครับอาจารย์
นี่เก้าหก
โถอยู่นี่จะไปอะไรนะจ๊ะ
ปิดตาวังหน้าจะวางโชว์อย่างเดียวไม่ได้นะครับแบ่งด้วย
อ่ะจริงๆองค์เนี้ยต้องควรที่จะใส่ อันนี้คือสุดยอดของพระยอดนิยมประเทศไทยแล้ว ที่ผมบอกให้ฟังอะว่าเศรษฐีอะเขาหาพระแบบนี้แล้วรอว่าใครจะหาเซียนพระที่ไหนจะหาพระแบบนี้มาให้เขาได้
ประมูลครับปิดตาวังหน้า มีราคาสามสี่สิบปีเลยครับสี่ ปิดตาอ่าปิดตาวังหน้ากุนิยม พระกุยอดนิยมในตำนาน
วันนั้นใครได้ปิดตาคลองตะเคียนไป นี่ปิดตานะพิชัย เขาเรียกว่าปิดตาพิชัย นี่ทำอะไรก็ชนะ นะปิดตาพิชัย
สองหน้าแพงสุดในกรุแล้ว
อ่ะ
ปิดตาที่ราคาแพงจนถึงปัจจุบันพี่ทิปเปิลเอ
ชื่อคำว่าแพงอ่ะคนจับต้องไม่ได้นะว่าแพงเท่าไหร่ ผมจะบอกให้ ใครที่รู้ราคาเคยเห็นราคาเขาขายกันเท่าไหร่พิมพ์เลย นะใครสงสัยอะไรถามไม่เยอะ
ปิดสี่หมื่นไม่ต้องประมูล
นะใครสงสัยอะไรถามให้เยอะ นี่ นะแบบเนี้ย ใช้เวลาทุกนาทีให้คุ้มค่าสมัยผมมาเหรอ ไปขอดูเขาเขาก็ไม่ให้ดู ถูกป่ะเออไปขอดูเขาก็ไม่ให้ดู นี่ไม่มีใครมานั่งบอกแบบนี้ โอ้อ้าว นี่ฮะ ผมเชื่อว่าอีกหนึ่งองค์ซึ่งต้องบอกว่าใครจะได้ครอบครองพระองค์เนี้ยคุณต้องอยู่ในไลฟ์วันนี้เวลานี้ นี่ฮะ อันนี้คือพระปิดตา อยู่ในอันดับสูงสูงยอดนิยมแนวหน้าของวงการ
มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่น บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ สองหมื่น บาทครับเปิดแรกครับ
เวลาเดินเป็นที่เรียบร้อยครับ
ปิดตาวังหน้าหลักแสนมาหลายสิบปี มาที่ สองหมื่น บาทครับ
โอ้โหนี่
มาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทมาที่ สามหมื่นสามพัน บาทแล้วพระวังหน้าประสบการณ์มากสมัยก่อนมีคนสมอเนื้อชิ้นพิทิเฟิลเอ
ครับอันนี้เขาเรียกว่าปิดตาพิชัย นี่อันนี้ก็เรียกว่าปิดตาพิชัย นะครับ
แท้แท้ต้องแบบนี้แท้เข้าใจง่ายมากเนื้อเดียวกับของตะเคียนเลยเก้าแท้แรงง่ายมาที่สามหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายเป็นพระ
ไปส่องดูเนื้อกัน
ตาหลักแสนอีกรุ่นครับที่นักสะสมตามเก็บแล้วดูง่ายสุดๆอ่า คนรุ่นเก่าส่วนใหญ่จะเช่าแบบนี้พอหลังๆมาพ่อแก้วถูก
คือแบบเนี้ยหมด แบบเนี้ยหมดแล้วเขาจึงมาใช้พระยุคที่ทดแทนกัน
อ่า อืม สมัยก่อนแพงกว่าพ่อแก้วเครือวันซะอีกครับปิดตารุ่นนี้ อยู่ที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาสุดท้ายนาฬิกาดังแล้ว
โอ้โหนี่ฮะ
มาที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นบาทแล้วอยู่ที่สี่หมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่สี่หมื่นบาทแล้ว อยู่ที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหนี่ พระปิดตาพิชัยนะฮะซึ่งผมบอกว่าไม่รู้ว่าอีกสิบปีจะได้เห็นหรือเปล่า
มาที่สี่หมื่นสามร้อย มาที่สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับราคาสุดท้ายสี่หมื่นแปดร้อยไม่ทันอยู่ที่สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะพี่มาที่สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ใครที่จะได้องค์นี้
มาที่สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
คือคุณต้องอยู่ณตอนนี้เวลานี้ครับ
มาที่สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นสองพันบาทมาที่สี่หมื่นสามพันบาทแล้วราคาสุดท้ายจะเป็นลม
โอ้ต้องบอกว่า
ปิด ปาดไปสามร้อย
บาทไปสามร้อย
ปิดไปที่พี่ นัทวุฒินะครับสี่หมื่นสองพันสามร้อยบาท
โอ้พี่นัท
ทวน
ต้องบอกเลยครับว่านะ เศรษฐี เขาไม่ได้หาพระตลาด เศรษฐีที่เขาหาพระ ไปเนี่ยคือหนึ่งพุทธคุณ พระเหล่านี้พุทธคุณสูงราคาจึงสูง แต่คนดูเป็นน่ะน้อย นะครับผมจึงบอกไงเซียนน่ะพระที่เป็นเซียนน่ะเขารวยได้เพราะเขาอ่ะในในตลาดพระทั่วไปจะไม่รู้ว่าพระแบบเนี้ย
ใช่
นะแท้ดูยังไง แต่ณเซียนที่เขาเล่นพระ ยอดนิยมเขาจะหาแต่พระแบบนี้เจอปุ๊บเขาจะรีบซื้อปั๊บแล้วเขาก็จะเอาไปนะแบ่งปันให้เสี่ยหรือเศรษฐีที่ต้องการแล้วเสียเสียและเสียมักจะต้องการแต่พระแบบนี้เพราะเป็นพระแขวนประดับบารมีเป็นพระยอดนิยมแบบพระพุทธคุณสูง
โอ้โห เพราะโครงบางกระพร้อมด้วยกล้องสเต็ปซิลไปไหนแววไปไหนแวว
กล่องสเตปซิลเนี่ยนะ